จูลากับฟูจิซัง จูนรายืนอยู่กลางทุ่งนาเขียว ขาจี กว้างใหญ่ไพศาล เบื้องหลังของเธอคือฟูจิซังที่สง่างาม ยอดเขาปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลนตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใส จูนราชอบมาที่นี่เสมอ มันเป็นสถานที่ที่เธอรู้สึกสงบและได้คิดถึงเรื่องราวต่างๆ วันนี้เธอคิดถึงคุณยายฮานะ ผู้ใจดีที่เคยเล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับฟูจิซังให้เธอฟังเสมอ คุณยายฮานะเคยบอกว่าฟูจิซังเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ของแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความงาม จูนราเอ๋ยฟูจิซังจะคอยเฝ้าดูพวกเราเสมอ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เสียงของคุณยายฮานะแว่วเข้ามาในใจ จูนราเปิดตาขึ้น เธอมองไปรอบๆทุ่งนาที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ต้นข้าวสีเขียวพลิ้วไหวตามสายลม เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ กับแผ่นดิน และกับเรื่องราวที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ จูนราตัดสินใจที่จะกลับไปบ้าน และวาดภาพฟูจิซังในความทรงจำของเธอ เพื่อเก็บเรื่องราวของคุณยายฮานะไว้ตลอดไป เธอรู้ว่าไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ฟูจิซัง และเรื่องราวของคุณยายฮานะจะอยู่ในใจเธอเสมอ